หกโจรถอนป้ายจราจรข้างทาง ตัดต้นไม้ขวางถนน ปล้นแหลกกลางดึก เหยื่อสิบล้อขับรถสะดุดกึก ยอมให้ปล้นแต่โดยดี ถึงคิวหนุ่มตำรวจทางหลวง ซิ่งเก๋งมากับเพื่อนสาว ชักปืนดวลสนั่น ถูกยิงร่างพรุน ตายข้างเก๋งกลางถนน รายการฆ่าแบบเย้ยน้ำมือกฎหมายรายนี้ ได้ถูกเปิดเผยเป็นข่าวเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะที่ร้อยตำรวจโทประทักษ์ เจริญศิลป์กำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นนายร้อยเวรอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ พลันก็ได้รับแจ้งเหตุปล้นรถยนต์ มีคนตายและได้รับบาดเจ็บ บนถนนสายสระบุรีลมสัก ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตำบลนาเฉลียง หมู่ที่ เจ็ด อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ดังนั้น ร้อยตำรวจโทประทักษ์ เจริญศิลป์ นายร้อยเวรจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ตามลำดับชั้น แล้วจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเจริญ ศรีชัยยะ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พันตำรวจโทชัด คงเมือง รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พันตำรวจโทไกรสอน นุ่นแสง สารวัตรใหญ่ และกำลังตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ ปรากฏว่า คนเจ็บได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าเรียบร้อยแล้ว ในที่เกิดเหตุมีรถบรรทุกสิบล้อหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่ง เพชรบูรณ์ จอดอยู่ริมถนน หันหัวมุ่งหน้าไปยังจังหวัดสระบุรี นอกจากนี้ยังมีรถบรรทุกสิบล้อ หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์หกเก้าหนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีรอยถูกลูกกระสุนปืน ที่กระจกหน้าแตกละเอียด ใกล้กันนั้นยังมีรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียน แปดกไก่ แปดหนึ่งสามสาม กรุงเทพมหานคร ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง และอาวุธปืนพกสั้นขนาด เจ็ดจุดหกห้า ด้านคนขับและที่ประตูด้านคนขับพรุนไปทั้งคัน ข้างรถมีศพของสิบตำรวจโทสมพงษ์ เรื่อนภาคทรัพย์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง สถานีตำรวจทางหลวง ห้า กองกำกับการหนึ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นอนตายอยู่ โดยแต่งกายในเครื่องแบบ เตรียมตัวจะไปเข้าเวรที่สถานี ถูกยิงตายตามร่างกายหลายแห่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บปลอกกระสุนปืนลูกซองได้ห้าปลอก ปลอกกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกห้า อีกหนึ่งปลอก นอกจากนี้ในถนนที่เกิดเหตุยังมีต้นไม้ที่คนร้ายตัดแล้ว ได้นำมาวางกั้นบนถนน กับเสาปูนซีเมนต์ติดป้ายสัญญาณจราจรอีกต้นหนึ่งด้วย จากนั้นจึงรีบรุดไปยังโรงพยาบาลประจำอำเภอหนองไผ่ พบคนเจ็บมีนายกำไล นวลนุ่ม อายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่ ห้า ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ใต้รักแร้ซ้ายบาดเจ็บสาหัส นายสงบ กรองประดิษฐ์ อายุ สี่สิบสอง ปี อาชีพรับราชการ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานประถมศึกษาอำเภอวิเชียรบุรี ถูกยิงเข้าที่ราวนมซ้ายด้วยอาวุธปืนลูกซอง บาดเจ็บสาหัสเช่นกัน จากการสอบสวนต่อมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า ก่อนเกิดเหตุ ถนนสายดังกล่าว ซึ่งเป็นทางเปลี่ยว ขณะนั้นได้มีรถบรรทุกสิบล้อ ซึ่งมีนายกำไล นนนุ่น อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นโชเฟอร์ ขับมุ่งหน้าจะไปยังจังหวัดสระบุรีเพื่อบรรทุกสินค้า โดยกำลังขับมาเพลิน เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ นายกำไลก็ต้องเหยียบเบรกตัวโกง เพราะมีต้นไม้กับเสาปูนซีเมนต์ ซึ่งได้ติดแผ่นป้ายสัญญาณจราจรอยู่กลางถนน นายกำไลหยุดรถเสร็จ ยังไม่ทันที่จะได้ก้าวลงจากรถ ก็มีชายฉกรรจ์ห้าหกคน ได้วิ่งกรูกันมาที่รถ พร้อมด้วยอาวุธปืนลูกซองยาว ไอ้พวกคนร้ายได้ใช้ปืนจี้นายกำไล พร้อมกับขู่ตะคอกว่า เฮ้ย ถ้ายังไม่อยากตายอย่าขยับนะเว้ย เอาเลยครับพี่ พี่อยากได้อะไรเอาไปเลยครับ อย่าฆ่าผมก็แล้วกัน ในขณะนั้น มีแสงไฟจากรถบรรทุกหกล้อ ซึ่งมีนายตุ๋ย มีเพียร เป็นโชเฟอร์ ก็ขับมุ่งหน้ามาถึงที่เกิดเหตุอีกคันหนึ่ง เสียงพวกคนร้ายจึงเอ่ยขึ้น เฮ้ย ไปจัดการกับไอ้รถคันนั้นเร็ว พอรถของนายตุ๋ยมาถึง ก็โดนกลุ่มคนร้าย ใช้ปืนจี้บังคับให้ลงจากรถ ทำการปลดทรัพย์สินมีค่าในตัว ยังไม่ทันที่คนร้ายจะปลดทรัพย์สินในตุ๋ยหมด ก็มีรถปิกอัพยี่ห้อนิสสัน ซึ่งมีนายสงบ กลองประดิษฐ์ ขับมาถึงอีกคันหนึ่ง ก็โดนกลุ่มคนร้าย ดักปล้นอีกเป็นรายต่อไป ต่อจากนั้น คนร้ายได้ควบคุมกลุ่มเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทั้งหมดมารวมกันที่ข้างรถบรรทุกสิบล้อ แล้วใช้ปืนลูกซองกับปืนพกจี้ ห้ามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ในขณะนั้นเอง สิบตำรวจเอกสมพงษ์ รื่นภาคทรัพย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์ ได้ขับรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีขาวส่วนตัว มุ่งหน้าจะไปเข้าเวรที่สถานี โดยมีนางสาวตายไม่ทราบนามสกุล ข้าราชการในจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อนสาวนั่งรถมาด้วย เมื่อถึงจุดเกิดเหตุ คนร้ายก็เตรียมจะเข้ามาปล้นทรัพย์ แต่สิบตำรวจเอกสมพงษ์เห็นผิดสังเกต จึงรีบชักอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดออกจากเอว เตรียมพร้อมทันที จากนั้นกลุ่มคนร้ายจึงเดินตรงเข้ามาที่รถเก๋งของสิบตำรวจเอกสมพงษ์ ไวเท่าความคิด สิบตำรวจเอกสมพงษ์ได้ถีบประตูรถพุ่งตัวออกมานอกถนนทันที ตามสัญชาตญาณของตำรวจที่ร่ำเรียนมาทางด้านการต่อสู้ป้องกันตัว เสียงคนร้ายดังขึ้น พร้อมกับลั่นไกทันที เฮ้ยตำรวจ ซวยแล้วพวกเรา เปรี้ยง เปรี้ยง ฉากการดวลปืนระหว่างคนร้าย และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ระหว่างหนึ่งต่อหก ดังขึ้นอย่างหูดับตับไหม้ ฝ่ายทางพวกที่ถูกคุมเชิงอยู่ข้างรถบรรทุกได้ฉวยโอกาสแตกกลุ่มวิ่งฮือหลบกระสุนปืนกันโอลหม่าน ส่วนนางสาวต่าย ที่นั่งรถมากับสิบตำรวจเอกสมพงษ์นั้นไม่ต้องพูดถึง พอเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นก็เปิดประตูรถกระโดดลงข้างทางหมอบหลบวิถีกระสุนจึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดเมื่อเสียงปืนเงียบลงกลุ่มคนร้าย ได้ขับรถปิกอัพยี่ห้อนิสสันสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนนหนูเก้าหกสี่แปดลพบุรี พาพรรคพวกหลบหนีไปปรากฏว่าสิบตำรวจเอกสมพงษ์โดนอาวุธปืนของคนร้ายเต็มลำตัว นอนตายอยู่ข้างรถเก๋งของตัวเองส่วนบรรดาเจ้าทุกข์ที่โดนคุมเชิงอยู่ และพากันวิ่งหนีถูกกระสุนปืนลูกหลงบาดเจ็บไปตามๆกัน หลังจากที่คนร้ายได้พากันหลบหนีไปหมดแล้ว นางสาวต่ายเพื่อนสาวของสิบตำรวจเอกสมพงษ์เมื่อหายจากการตกตะลึงก็รีบวิ่งขึ้นจากข้างทางริมถนน และตรงเข้าประคองร่างสิบตำรวจเอกสมพงษ์พร้อมกับร่ำไห้ด้วยความอาลัยเพื่อนหนุ่มภายหลังจากเกิดเหตุไม่นานนักทางด้านพันตำรวจเอกพิเศษสว่างจินสิทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรแปดพันตำรวจเอกบงกฎกลั่นเขตการรองผู้บังคับการพันตำรวจเอกเจริญศรีชัยยะผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์อีกนับร้อยนายได้ทำการประชุมวางแผน ออกติดตามจับกุมตัวคนร้ายโดยเร่งด่วน ภายในคืนที่เกิดเหตุนั่นเองโดยส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบออกตามประกบกลุ่มคนร้ายซึ่งเคยก่อคดีในลักษณะนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียง จนกระทั่งสืบทราบว่ากลุ่มคนร้ายที่กระทำการดังกล่าวได้หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตำบลกองพูนอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านของนายเฉลียงหรือเหลืออายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งในครั้งนี้ เมื่อทราบดังนั้น เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที รุ่งขึ้นของวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าว จึงได้เดินทางไปปิดล้อมที่บ้านเลขที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นบ้านของนายเฉลียง และบุกจู่โจมเข้าทำการจับกุมตัวนายเฉลียงกับพวกไว้ได้รวมหกคน โดยมีนายเฉลียงหรือเหลืออายุ สี่สิบเจ็ด ปีนางหนูอายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นเมียนายเฉลียงนายราชันอายุ ยี่สิบ ปีนายราชัยอายุ สิบเก้า ปี นายพงศักดิ์อายุ ยี่สิบ ปี นายสมชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทั้งหมดเป็นพี่น้องและญาติๆกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดของกลางได้มากมายหลายรายการมีรถยนต์ปิกอัพนิสสันสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนนหนู เก้าหกสี่แปด ลพบุรี จักรยานยนต์ซูซูกิสีแดง ไม่มีหมายเลขทะเบียน สเตอริโอชุดใหญ่หนึ่งชุด โทรทัศน์สีหกเครื่อง ปืนลูกซองยาวสองกระบอก ปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก สร้อยคอทองคำ สร้อยข้อมือ นาฬิกา แว่นตา และเงินสดจำนวนหนึ่ง รวมมูลค่าหลายแสนบาท หลังจากนั้น จึงนำตัวมาสอบสวนปากคำที่สถานีตำรวจ ปรากฏว่า ผู้ต้องหาทั้งหมดได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา และยังรับสารภาพอีกว่า เคยก่อคดีเท่าที่จำได้ มีคดีปล้นครูจเดช รัตนคม เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปล้นทรัพย์ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่ และนายชะอ้อน นาคสุข เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปล้นนายส่งจัว แซ่เฮง เจ้าของโรงสีอรุณพัฒนา อำเภอหนองไผ่ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปล้นร้านค้าวัสดุก่อสร้างของนายเอี่ยมจัว แซ่ตั้ง อำเภอหนองไผ่ และฆ่านายคำมูล บุญยิ่ง พ่อค้าหมู ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการสอบสวนปากคำคนร้าย ได้มีชาวบ้านนับพันคน มารุมล้อมที่โรงพักอำเภอหนองไผ่ เพื่อดูหน้าผู้ต้องหา และกล่าวชมเชยตำรวจ ที่สามารถจับกุมกลุ่มคนร้ายได้อย่างฉับไว โดยไม่ทันข้ามวันหลังเกิดเหตุ และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.หนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ